สวัสดีครับเราอยู่กับอาจารย์อานะครับผมในช่องของ RB Channel นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับช่องอาจารย์ด้วยนะครับวันนี้ฟุตบอลสามคู่นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าอาจารย์เว้นช่วงที่ไม่ได้ด่าอัดคลิปมาทางฝั่งของฟุตบอลทีมชาติมาประมาณเกือบเกือบสองอาทิตย์เนาะนะครับผมก็กลับมาละนะครับสำหรับฟุตบอลสโมสรที่เราค่อนข้างถนัดนะครับวันนี้สามคู่ที่จะให้แนะแนวทางวิเคราะห์กันนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับโดยเฉพาะวันนี้ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับมีคนขอเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับอาจารย์ครับคู่นี้ ควรจะมองไปทางรูปแบบไหนนะครับผมคือควรจะไปทางไหนดีนะครับเดี๋ยวจะนาจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับผมแล้วคู่นี้เตะในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมก็เป็นฟุตบอลวันอาทิตย์นะครับผมสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับผมส่วนก็จะมีอีกประมาณสองคู่ที่จะนาจัดจัดให้เหมือนเดิมนะครับก็จะคือคัดมาแบบเน้นคือสิบคู่นะครับผมแล้วก็เหลืออ่ะทำเหมือนเดิมนะเหลือ เหลือห้าคู่ที่แบบจะนาคัดแบบเน้นๆเลยแล้วก็เหลือสามคู่ เอ่อนะครับผมก็เนี้ยนะครับผมแต่วันนี้บอลมันอาจจะไม่ได้เยอะแบบเมื่อวานนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลงลึกเอาแบบเข้าใจง่ายนะครับผมฟังแล้วแบบ get เลยว่าทำไมจนาถึงให้คู่นี้คู่นี้คู่นี้นะนะครับข้อแรกประเด็นคู่แรกก่อนจนาไม่ไปแบบเยอะๆนะครับคู่นี้ก็จะเป็นคู่ที่เจอกันระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอล นะครับผมของมิเกลอาร์เตต้านะครับวันนี้เปิดเอเวอเรสต์สเตเดียมเจอกับทางฝั่งของสเปอร์นะครับผมซื้ออย่างโทมัสแฟรงค์นะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่า ก่อนเกมนะครับผมก็คือช็อกแล้วก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันโทมัสแฟรงค์เขาบอกว่าเขาเกือบจะได้คุมเชลซีนะนะครับผมก็คืออไม่รู้ทำไมเหมือนจะเป็นส่งสัญญาณหรือเปล่าในการเจออาร์เซนอลในค่ำคืนวันนี้นี่ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมทำไมต้องพูดตอนนี้นะนะครับก่อนที่เกมจะจะเริ่มการแข่งขันในค่ำคืนวันนี้นะครับซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าอาร์เซนอลค่อนข้างที่จะได้เปรียบแบบเต็มๆเลยนะครับผมตอนนี้พวกเขาอยู่ที่หนึ่งนะครับแล้วตามที่จะกล่าวข้างต้นนะเมื่อวานนะครับผมคือแมนซิตี้นะครับยิ่งแพ้มาด้วยนะครับลิเวอร์พูลแพ้มาด้วยแชมป์เก่านะครับผมโอเคอาจจะมีเชลซีชนะมานะครับผมแต่ก็อ่านะครับผมก็คืออาร์เซนอลถือว่าคือมันเป็นใน way รูปแบบ way ที่ดีแล้ววันนี้อาร์เซนอลเขาเล่นที่เอมิเรตส์สเตเดียมด้วยนะครับมาเจอกับสเปอร์นะครับผมต้องบอกว่าการเจอกันของคู่นี้จริงๆแล้วนะครับผมอาร์เซนอลนะครับผมคือในช่วงหลังการเจอสเปอร์ไม่ค่อยกินราคานะครับโดยเฉพาะการเล่นห้านัดหลังสุดอาร์เซนอลไม่เคยทำราคาได้เลยคือทำทำเงินได้แค่ครั้งเดียวอะนะครับผมจากห้านัดหลังสุดนะครับคือได้แค่ครึ่งเดียวด้วยนะครับผมแล้วก็แพ้ไปสี่แพ้ไปถึงสี่ครั้งนะนะครับเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้ที่ต้องบอกว่าทั้งสองทีมไม่ชอบกันแล้วก็เกลียดกันมาตลอดนะครับโอเคโดยภาพรวมนะครับอาร์เซนอลผลงานดูดีกว่านะครับแต่ฤดูกาลนี้สเปอร์ของโทมัสแฟรงค์นะครับผมก็ไม่ได้แบบดูน่าเกลียดเอาจริงๆนะครับไม่ได้ดูน่าเกลียดเลยนะครับผมผลงาน นะครับแต่ต้องยอมรับอาร์เซนอลเขาดูดีกว่าจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะครับศักยภาพนะครับ potential หรือแม้กระทั่งพวกเขาเป็นทีมที่มีลุ้นแย่งพรีเมียร์ลีกโดยตรงนะครับจากลิเวอร์พูลจากดูจากแบบนะครับราคาดูจากทุกอย่างนะครับที่เขาเปิดมานะครับผมแล้วคืออาร์เซนอลเขาทำได้ดีมากๆนะครับซึ่งราคาวันนี้เปิดมาเป็นทางฝั่งของอ่อ อาร์เซนอลในกระแบกในราคาหนึ่งลูกควบเป็นการจ่ายน้ำเก้าเก้าอันเนี้ยอาจารย์ให้สังเกตก่อนเลยนะนะครับผมมาทำไมอาจารย์ชอบสเปอร์ข้อแรกประเด็นราคาเปิดมาค่อนข้างน้อยนะครับอาร์เซนอลเล่นในบ้านต้องการที่สามแต้มนะครับเกมวันนี้คือคุณอย่าลืมว่ามันมีแรงกดดันแรงกดดันอยู่ฝั่งไหนมากกว่านะครับผมแน่นอนอยู่ฝั่งเจ้าบ้านนะครับเพราะว่าสเปอร์วันนี้อาจารย์มองว่าโอเคแหละนะครับถ้าได้แต้มหนึ่งก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดเลยนะนะครับไปเล่นบ้านอาร์เซนอลแล้วอาร์เซนอลตอนนี้ฟอร์มการเล่นร้อนแรงมากเป็นจ่าฝูงฤดูกาลนี้เล่นมาทั้งหมดในพรีเมียร์ลีกนะฤดูกาลนี้อาร์เซนอลนะครับเสียแค่สามประตูเองนะถือว่าน้อยมากๆผลงานเกมรับพวกเขาดีจริงๆนะครับผมแล้วก็แน่นอนเนี่ยสิบเอ็ดนัดเสียไปสามประตู นะครับอ่ะนะครับผมอ่ะห้าเอ้ยไม่ใช่สิห้าแล้วห้าประตูขออภัยห้าประตูนะครับอาจารย์ลืมนับอ่าเกมเกมนี้ไปด้วยโอเคห้าประตูถือว่าน้อยนะนะครับจากผลงานการเล่นเนี่ยนะครับอาร์เซนอลนี่ครับเล่นมาทั้งหมดสิบเอ็ดนัดเสียห้าประตูถือว่าน้อยมากๆนะนะครับผมเฉลี่ยแล้วเกมนึงอ่ะนะครับสองเกมกว่าจะเสียหนึ่งประตูอ่ะสองเกมกว่าๆนิดๆด้วยนะครับถ้าค่าเฉลี่ยนะนะครับถือว่าน้อยมากนะครับแต่บทบาทเกมรุกถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับการเจอสเปอร์ที่ต้องบอกว่าอาร์เซนอลการเจอกันมาไม่ค่อยกินราคาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องหรือแม้กระทั่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งอาร์เซนอลหลังจากจบเกมนี้จะไปทำศึกใหญ่เลยเป็นศึกใหญ่ที่ต้องบอกว่าจนาอยากจะดูและคู่นี้มากๆก็คือเจอกับทางฝั่งบาเยิร์น ทำไมฉันถึงบอกว่าเป็นศึกใหญ่คือบาเยิร์นตอนนี้ตั้งแต่บุญเมื่อวานเราให้บาเยิร์นด้วยจะให้ไปในกลุ่มนะครับผมบาเยิร์นก็คือกินเงินไปนะครับผมรับเงินรับถล่มไปหกประตูต่อสองบาเยิร์นผลงานแข็งแกร่งมากมาเจออาร์เซนอลเนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นการเจอกันที่อาจารย์อยากดูมากเพราะทั้งสองทีมนี้กำลังร้อนแรงนะครับเข้าสู่ในช่วงที่ต้องบอกว่าพีคค่อนข้างสดกำลังมั่นใจนะครับแล้วเล่นที่บ้านอาร์เซนอลด้วยนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นไปเยือนเชลซีนะครับซึ่งสถานการณ์ตอนนี้อาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้าล่าสุดพวกเขาไปเสมอซันเดอร์แลนด์ สองสอง ผลงานเริ่มแผ่วๆนะนะครับเกมเยือนแต่โอเคเกมในบ้านนะครับยังไว้ใจได้สำหรับอาร์เซนอลนะครับเนี่ยล่าสุดที่เจอสเปอร์นะครับผมเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องซะมากกว่านะครับผมก็นะครับผมก็คือสำหรับสเปอร์ ล่าสุดไปเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็แน่นอนนะครับผมสเปอร์นั้นรู้สึกว่าโดนนำก่อนใช่ไหมนะครับถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ไปโดนอ่าตีไปตีเสมอแมนยูมาสำหรับสเปอร์นะครับผมส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับผมก็ ไปอ่าล่าสุดก็คือที่เขาเล่นพวกเสมอซันเดอร์แลนด์ สองสองนะครับไปโดนซันเดอร์แลนด์ตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บคือนาทีบาปของจริงเลยวันนั้น <laughs> นะครับสำหรับทางฝั่งของอ่านะครับผมซันเดอร์แลนด์นะครับซึ่งนะครับอาจารย์จะมองข้อนี้ให้ให้เข้าใจก่อนข้อแรกทำไมอาจารย์ชอบทางฝั่งของสเปอร์ประเด็นแรกความกดดันอยู่ที่อาร์เซนอลเต็มๆข้อที่สองอาร์เซนอลมีเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นโนนี่มาดูเอเก้ไม่ว่าจะเป็นมาตินโอเดกาดไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่ไม่ว่าจะเป็นวิกตอร์กิวเกเรสนะครับไม่ว่าจะเป็นไคฮาเวิร์ดนะครับไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลเจซุสนะครับมิคาโรคาราฟิโอรี่นะครับไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลมากัลเญสนะครับวันนี้บาดเจ็บค่อนข้างเยอะแล้วอย่าลืมว่าภายในหนึ่งอาทิตย์นี้อาร์เซนอลเจอสเปอร์เจอบาเยิร์นและต้องเจอเชลซีเพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะสิ่งที่จนายมองเป็น most important ก็คือเรื่องของทางขวางการจัดการนะครับนักเตะในแต่ละนัดของกุนซืออย่างมิเกลอาร์เตต้านะครับผมซึ่งแตกต่างจากสเปอร์แรงกดดันน้อยกว่านะนะครับแล้วยิ่งอาร์เซนอลนะครับคือสเปอร์ถามว่ามีเพื่อนบาดเจ็บไม่มีนะนะครับจะเป็นหนาพวกทางฝั่งของเดียนคูลูเชฟสกี้เจมแมตติสันนะครับอิบิซูมาดบริกโซลันกี้นะครับราดูรักบูซินนะครับผมแต่วันนี้ก็ยังมีเจ้าเปาที่คอยตัดเกมนะครับฮูดุสนะครับมีชวิซิมอนนะครับมีค่ะเบนตันกูนะครับผมมีทางฝั่งของโคโรมัวนี่ก็ยังพร้อมลงสนามคือเกมวันนี้อาจารย์มองเป็นเกมที่แบบอาร์เซนอลนะครับผมคืออย่างดีที่สุดนะอย่างดีที่สุดก็ทำได้แค่เบียดชนะ นะครับซึ่งราคามันเปิดมาเอาจริงๆหนึ่งลูกควบที่เปิดมานะครับมันเป็นการจ่ายที่แบบเกือบจะเป็นน้ำล้นแล้วนะนะครับถ้าดูเรื่องของราคาเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่ไปอาร์เซนอลคุณคิดผิดแน่นอนนะคนที่ไปอาร์เซนอลคุณคิดผิดเผลอๆเกมนี้มีโอกาสออกเสมอได้เลยนะครับแล้วจะนามั่นใจว่าสเปอร์ยังไงก็ไม่แพ้ราคาโอกาสแพ้อาจจะมีอยู่นะครับเปอร์เซ็นต์มันมีนะนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับผมแต่โอกาสที่จะแพ้ราคาต้องพูดแบบตามตรงว่าค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นวันนี้กูที่หนึ่งนะครับอาจารย์นะนะครับผมวันนี้ไปทางฝั่งของรอง ที โอ ที ท็อตแนมฮอสเปอร์ของโทมัสแฟรงค์รองในราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งครับนะครับสเปอร์มีโอกาสเสมอได้นะครับหรือแม้กระทั่งยังไงก็ไม่แพ้ราคานะครับเป็นประการแรกเลยนะครับเราไปต่อคู่ที่สองนะครับเป็นคู่ไหนก่อนไปคู่นี้ก่อนไปลีกเอิงฝรั่งเศสก่อนวันนี้บอลอาจจะไม่ได้เยอะแบบเมื่อวานนะครับลีนของซืออย่างบรูโน่เจเนซิโอนะครับวันนี้เปิดสตาร์ทปีแอร์โมรัวนะครับเจอกับปารีส เอฟ ซี นะครับไม่ใช่ปารีสเซนต์แชร์แมงนะนะครับเป็นปารีส เอฟ ซี เจอกับทางฝั่งของกุนซืออย่างสตีเฟนกิลลี่นะครับซึ่งลีนเป็นบอลที่ท่านเล่นในบ้านพวกเขามีความแข็งแกร่งสังเกตว่าลีนนะครับผมคือฤดูกาลนี้คือไม่ใช่เฉพาะฤดูกาลนี้นะครับเป็นฤดูกาลที่ผ่านมาลีนเขาเล่นในบ้านแข็งแกร่งมากๆอยู่แล้ว นะครับผมสำหรับลีน ซึ่งวันนี้จะไม่มีควินเวอร์เวอร์คุตนะครับผมซึ่งไปติดโทษแบนนะบนโดนบนโดนใบแดงนะครับผมซึ่งผลงานลีนเอาจริงๆนะครับผมคืออ่ะแต่ให้ดูผลงานในบ้านของลีนก่อนลีนเกมในบ้านให้ดูครับ อ่ะส่วนมากจะเป็นการค่อนข้างชนะซะส่วนใหญ่นะครับค่อนข้างชนะซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับลีนนะครับอ่ะเปิดให้ดูนี่ก่อนเนี่ยเอาเฉพาะในลีกเอิงฝรั่งเศสง่ายๆเลยนะครับผมมีเสมอปารีสได้อะนะครับสำหรับลีนนะครับชนะเม็ด หกหนึ่งทาชนะอองเช่ หนึ่งศูนย์ นะครับผมแล้วก็มีเนี่ยนะครับผมมีหลุดแพ้เกมเดียวคือเกมแพ้ลียงสำหรับเกมในบ้านนะครับสำหรับลีนนะครับผลงานดีนะครับส่วนทางฝั่งปารีสผลงานในฐานะก็ต้องบอกว่าคือมันก็ไม่ได้ดูแย่นะนะครับเพราะตอนนี้ปารีสก็อันดับที่สิบเอ็ดเป็นบอลกลางตารางนะครับแต่ลีนเปิดราคามาคือมีโอกาสเบียดชนะค่อนข้างสูงมากราคาที่อาจารย์จับราคาราคาเปิดมาหนึ่งลูกจากหนึ่งลูกจ่ายน้ำล้นขยับลงเหลือครึ่งครบลูกจ่ายน้ำแปด นะครับประเด็นมันอยู่ที่ว่าจะนามองวันนี้ลีนมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงมากเปอร์เซ็นต์มากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและจะนามองลีนเกมในบ้านเขาแข็งแกร่งมากๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จะนามไม่คิดเยอะครับลีนในบ้านยังไงก็ไว้ใจได้คู่ที่สองไปต่อลีนนะครับไปต่อคู่ที่สามวันนี้เป็นคิวของคู่นี้ครับต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าดูมากๆก็คือ อาร์ บี ไลป์ซิกต้องบอกเมื่อวานบุนเดสลีกาเยอรมันยิงกันแบบอุตลุดเลยนะนะครับผม หก สอง สาม ศูนย์ สาม สามนะครับดอร์ทมุนด์จบ สาม สาม โดนนาทีบาปด้วยนะครับผมไบจบ หก สอง คือเมื่อวานประตูค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้เจอกันระหว่าง อาร์ บี ไลป์ซิกเจอกับทางทางฝั่งของนกนางนวลเวเดอร์เบรเมนของซืออย่างฮอสเตเฟนนะครับซึ่งไลป์ซิกตอนนี้อยู่ที่สองนะครับราคาเปิดมาหนึ่งลูกควบเป็นการจ่ายน้ำเก้าส่วนราคาสูงต่ำเปิดมาสามลูกครึ่งนะครับต้องบอกก่อนว่าบทบาทในการเจอกันคู่นี้เอาง่ายๆนะครับไลป์ซิกเจอกับทางฝั่งเบรเมนทีไรไม่ค่อยกินราคานะไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันอาจารย์เขาไม่เข้าใจนะครับแต่ไลป์ซิกเป็นทีมที่เล่นในบ้านตอนนี้สถิติก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลอ่าบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมแต่นะครับสาม สามนัดหลังสุดที่เล่นในบ้านพวกเขาเสียประตูเหมือนกันหมดเลยนะครับสำหรับทางฝั่ง อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับซึ่งไปเจอกับทางฝั่งของเวเดอร์เบรเมนต้องบอกว่าเวเดอร์เบรเมนตอนนี้กำลังลงตัวมากๆนะครับผมพวกเขาไม่แพ้ใครมาตอนนี้ห้าเกมติดต่อกันหลังจากที่เปิดฤดูกาลต้องบอกว่าค่อนข้างแย่โอเคแหละนะครับเป็นการไปเจอทีมแบบนะครับระดับเดียวกันวันนี้มาเจอไลป์ซิกจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับแต่จะนากล้าพูดเลยครับวันนี้ไลป์ซิกแบกราคาทำไมมันน้อยจังวะลูกควบเองนะครับราคาแบบนี้เปิดมาน้อยทำไมประเด็นข้อแรกไลป์ซิกมีเรื่องของประสิทธิภาพในการเกมรับที่ต้องบอกว่าเสียประตูค่อนข้างง่าย นะประเด็นแรกอาจารย์ไลป์ซิกเสียประตูค่อนข้างง่ายไม่แปลกที่ราคาหน้าบอลเปิดมาลูกควบแต่สูงต่ำกลับเปิดมาสามลูกครึ่ง อันเนี้ยแปลกละนะครับผมราคาเปิดมาค่อนข้างที่จะทำแม่งทำแม่งเหมือนมีกลิ่นนะนะครับแต่ประเด็นก็คือมาเจอกับเบรเมนที่กำลัง top form นะครับผมหลังจากที่เปิดต้นฤดูกาลเบรเมนต้องบอกว่าไม่ชนะใครเลยนะครับผมในเปิดฤดูกาลมาคือหลังคือเปิดฤดูกาลในช่วงต้นฤดูกาลมานะครับทั้งหมดตอนห้าเกม ชนะแค่เกมเดียวนะครับแต่นะครับพอมาเล่นในห้าเกมหลังสุดที่ลงเล่นนะครับผมพวกเขาไม่แพ้ใครเลยและชนะไปถึงสามเป็นการบ่งบอกชัดเจนว่าเบรเมนนะครับพวกเขาก็มีดีเหมือนกันนะครับวันนี้มีเน้นเกมโต้กลับแน่ๆสำหรับเบรเมนซึ่งล่าสุดพวกเขาก็ไปชนะนะครับฝ่าไฟทางฝั่งของบวกนะครับสำหรับเบรเมนไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางฝั่งของไลซิกนะครับผมก็เนี่ยล่าสุดที่เจอมาเป็นจบ ศูนย์ศูนย์นะครับไลซิกเจอกับทางฝั่งของเวเดอร์เบรเมนนกนางนวลนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ล่าสุดไลซิกพวกเขาเล่นลงเจอกับทางฝั่งของเราชนะไปแพ้ครับขออภัยไปแพ้ฮอฟเฟนไฮม์ในบ้าน สามหนึ่ง ประเด็นที่จะมาทำไมอาจารย์มองทีมรองมากกว่าประเด็นข้อแรกครับอาจารย์จะพูดแบบเข้าใจง่ายข้อหนึ่ง เวเดอร์เมนกำลังเข้าฝักเข้าฝ่ายนะครับผมข้อสองนะครับไลป์ซิกนะครับเกมรับเสียประตูค่อนข้างง่ายข้อสามเรื่องของราคาเปิดมาแบบนี้นะครับคุณ พูดได้เลยว่าเบรเมนทำประตูใส่ไลป์ซิกได้ด้วยนะครับโอกาสที่ไลป์ซิกจะยิงต้องสามต้องสี่เท่านั้นนะครับถ้าเกิดเบรเมนทำประตูได้นะครับซึ่งนะครับอาจารย์มองมีโอกาสที่วันนี้นะครับอาจจะมีสกอร์สูงอันนี้แน่นอนแต่นะครับอาจารย์มองว่าคู่นี้นะครับสูงไม่ค่อยน่าไปเพราะอะไรนะครับประเด็นข้อแรกก็คือทางฝั่งของอ่ะนะครับผมเบรเมนช่วงหลังนะครับเป็นบอลเน้นเกมโต้กลับแล้วทำออกมาได้ดีด้วยระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ของคอสเตเปนนะนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์มองวันนี้สูงไม่อาจารย์หนีก่อนเลยตัดทิ้งก่อนเลยเหลือที่ว่าต่อกับรองนะครับซึ่งถ้าจะดาวไล่เรียงกันไปต้องบอกว่าเบรเมนกำลังมั่นใจนะครับบทบาทในการเล่นไปไล่ดูได้เลยนะครับห้านัดหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครชนะไปถึงสามเกมแตกต่างจากต้นฤดูกาลมากๆกำลังลงตัวต่อให้ขาดพวกเฟลิกอากูพวกอามิเชลไฟเซอร์นะครับพวกนี้ก็ไม่มีผลนะครับเพราะฉะนั้นนามองวันนี้ไลซิกนะครับมีโอกาสไม่ชนะราคาค่อนข้างสูงมากถ้ายังมีรูปแบบการเล่นที่เสียประตูง่ายแบบทุกวันนี้นะครับอย่างล่าสุดไปแพ้เฟนา สามหนึ่งนะครับไม่เคยไม่ไม่ไม่ควรอ่ะนะครับต่อวันต่อให้วันนี้เล่นที่เรดบูลอารีนาก็ตามนะจะนามองเวเดอร์เบรเมนไม่แพ้ราคานะครับไปรองเวเดอร์เบรเมนในราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับวันนี้เล่นเกมโต้กลับมีประสิทธิภาพอย่างแน่นอนสามคู่วันนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับถ้าคิดเห็นตรงกันนะครับเดี๋ยวจะนำไปสุ่มสามคู่ให้ฟังกันนะครับวันนี้ต้องบอกว่ากดติดตามนะครับช่องไว้เจอกันแบบยาวๆเลยนะครับเพราะว่าบอลกลับมาแบบรัวๆเลยจะไม่มีพักเบรกทีมชาติแล้วนะครับผมก็คือจันทร์พุธ โสเสาร์อะไรเนี่ยนี่มาครบเลยนะครับสำหรับฟุตบอลเน้นๆเลยจะมาแบบรอคอยสัปดาห์นี้มานานมาอย่างมานานยาวนานละนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้สามคู่สรุปให้ฟังมีอะไรบ้างคู่แรกนะต้องบอกก่อนว่านะครับคนที่ติดตามช่องอาจารย์จะไม่พลาดไปอาร์เซนอลนะครับผมวันนี้ไปรองสเปอร์นะครับในราคาหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับผมวันนี้คู่แรกไปรองสเปอร์นะครับหรือหรือไปลูกลูกครึ่งเลยเอากินเต็มเอาชัวร์ไปเลยนะครับผมสเปอร์คือไม่แพ้ราคาแน่นอนนะครับผมอ่ะคู่ที่สองไปต่อลีนนะครับวันนี้จะนามว่าอย่างอย่างเลวร้ายสุดก็คือเบียดชนะได้กินครึ่งมีเป็นอย่างต่ำลีนในบ้านที่สตาร์ทไปแอร์โมรัวนะครับแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับไปลีนไปลีนของบรูโน่เจเนซิโอครับนะครับส่วนคู่ที่สามไปรองทางฝั่งของนกนางนวลเวเดอร์เบรเมนนะครับเป็นฟุตบอลคู่ที่สาม สามคู่วันนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับเพราะว่าเราอยู่กับอาจารย์นะครับผมในช่องของ RB Channel ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องอาจารย์ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับทางฝั่งของอ่า นะครับฟุตบอลนะครับขวานะครับกดติดตามไว้วิเคราะห์บอลอาจารย์ฝากกดติดตามกด Subscribe วันนี้อาจารย์ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกราบลาเท่านี้ สวัสดีครับ